ใช่ครับขอเบิ่งหอยหน่อยครับ
พี่อุ้มไม่พี่เส้นดู
<laughs> ขอเบิ่งหอยหน่อย
เอาพี่เส้นหอยหน่อยเลย
<laughs>
เอาพี่เส้นหอยหน่อยล่ะเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมน้าอ้วนครับ
โอเค
มื้อนี้ก็ออกมาตกปลาคือเก่าครับ
เอาอีก
สวัสดีครับผม เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ
ในใจ
เรามาลุ้นกันว่าวันนี้ จะได้ ปลาอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราคอยดูติดตามกันนะครับผม จากที่เคยได้นี่ได้ ปลาอันไหนเนี่ยไอ้น้าอ้วน
ปลาที่เคยได้ก็สิมีปลากาย
ปลาดุก
ปลานิล ปลาดุกก็มีแน่ปลาตะเพียนส่วนมากสิเป็นปลาตะเพียน
ตะเพียนหลายเลย
อืม บ่ได้ใส่เหงื่อหยังบัดนี้
อ่า เนี่ยนี่ก็ซื้อตามร้าน อยากจับอิหยังใส่ก็ใส่ไป บ่มีสูตรมีหยังนำเขาดอกครับ
บ่มีสูตรนะ อุ๊ย ได้บ่ โอ้เมื่อกี้ปลาดึงครับ
แมงนางงามดึงครับ
<laughs>
แมงนางงามแมงนางงาม
แม่ละงามดึง เงียบบ่เงียบบ่ หาเงียบบ่ มื้อนี้ก็มาตกปลาคือเก่านะครับเนาะวันอาทิตย์นะครับ ตกปลาแต่ว่า ปลายังไม่เข้าอีกเช่นเคยนะครับในรอบที่แล้วก็มานะครับเนาะ รอบที่แล้วมาก็ยังปลาก็ยังบ่เข้านะครับ ที่เดิมครับอ่างห้วยสะพานในวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับวันนี้อากาศก็ เริ่มครึ้มนะครับฝนก็เริ่มจะตกนะครับเนาะ อากาศ เริ่มครึ้มมาแล้วฝนก็เริ่มจะตก นะครับ มื้อนี้ก็ลง เบ็ดไว้หลายคันกว่าเก่านะครับเนาะฝนเริ่มตกแล้วครับ
มาแล้วเขาบอกแล้วเขาบอก
ฝนตกฝนตก
ฝนตกครับฝนตกฝนตกฝนตก
ทำไมบ่อยจะไปไทยอยู่หันนั่นมาหาเก็บของแม่
เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้มาตกปลาแต่ได้กิน หมูย่างแทนนะครับ <laughs> มาตกปลาแต่ได้กินหมูย่างแทนนะครับ ฝนตกนะครับเนาะวันนี้ก็เฮาพากัน เก็บสัมภาระนะครับเข้าที่กระท่อมหน่อยก่อนนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บสัมภาระเข้ากระท่อมน้อยก่อนครับ ฝนตกครับผม
แซ่บแซ่บแซ่บ
ฝนมันตัว
แซ่บครับ มาเด้อปูเอ้ยยาย เขาน้ำลูกน้ำหลานเด้อลุงบ่ได้ปูได้ปลาให้เด้ นั่งข้างไปก็นั่งรถเด้อนั่งข้างอาจารย์บอยก็นั่งรถเด้อ
นั่งตากแล้วโหลด แล้วสวดตัว
บ่ได้ปลากินหมูแทนนะครับเนาะ
ของแท้ครับ
รู้เลยเนาะ
สุกแล้วสุกแล้ว
ในการนั่นนะ
มาครับมาครับ หมูย่าง
หมูย่างเลยครับเด้อปลาอะไร
เฮ็ดเนี่ย เน่ามีเด้ เอาบอกเน่า
คือว่าไม่เข้า
ไม่มีเขา
โอ้ย
ไม่ซื้อของมา
มาตามมาเขาอยู่
โอ้ ยังไม่หิวเขา
ยังเลยครับ อืม
ครับผม
มันไปเทียมเหรอ
ครับ
เทียมบอก
อืมเสียจริง
ออกเงาก่อน
เติมมะนาวจังไหนกันเลย เดี๋ยวหมูครับ นัวครับนัว นัวครับนัว หวานครับ เอากินแม่เอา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 เร็ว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 เนี่ยยังแก้ตัวมะนาวดิ มัน ช่วงนี้มีแต่คนมารยาทดีนะครับเรียนมาอย่างดีเวลากินข้าวครูสอนว่าบ่ให้เว้าครับ ครูสอนว่า ห้ามพูดจาเวลากินข้าวว่าซะ บาตา มาเด้อครับเด้อผู้ใดว่างก็มาเด้ อย่างหมูย่างหมู
ไฟมันดิบๆเลย ตอนสุดท้ายขอได้ครับเด้อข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 อ ขอเด้อขอเด้ สุดยอดครับสุดยอด
สุดยอดครับ สุดยอด
ผู้ใดขอบ่หอยผู้ใดจะขอบ่ปลาเด้อ
โอ้ตายตายตาย
เบิ่งนู้นเป็นไดหนาหอยอะ
ใส่เบิ่งหอยเนี่ย ใส่ครับขอเบิ่งหอยหน่อยครับ
พี่อู้ไม่พี่เส้นดู
<laughs> ขอเบิ่งหอยเนี่ย
เอาพี่เส้นหอยหน่อยเร็ว เอาพี่เส้นหอยหน่อยล่ะเร็ว
นี่แหละครับอ่างเก็บน้ำห้วยสะพานครับ
ตาหันหลังอย่างเดียวเด้อ
แต่แต่อ้วนเบิ่งหอยด้วยล่ะ
เบิ้งหอยบ่
เบิ่งหอย
โอ้ยพูนหอยอยู่ข้างล่างพูนอ่ะ พูนหอยอยู่ข้างล่างพูนอ่ะ
หอยแม่ได้ยังไง
เอาคือบ่เว้ายูทูบเบอร์ไหนคือบ่เว้าว่าบรรยายตัว
โอ้พี่เซนเตอร์โอ้ยมากับหัวจะมาลงมือแรกนึงเนาะ
คือบรรยายตัว
บรรยายให้แหน่บรรยายให้แหน่
ลูกสาว
โอ้สิบรรยายจังได
แล้วสมัครพรีเซนเตอร์ด่วนค่ะลูก
<laughs>
ลูกสาวเอาลูกสาวกูขึ้นเงียบแท้ ผู้บ่าวก็บ่เปิดเพลงให้ฟังเพราะจะได้ร้องเพลงให้ฟังเลยโอ้ตายแล้ว
อืม อืม เบิ่งผู้สาวเล่นน้ำครับ
ไม่ได้เห็นดูเด้ผู้สาวไม่ได้มาดูเด้อยู่ใกล้ๆนะ
เออ
อืม
โดนมาเที่ยวนึงนะมาเก็บแต่หอยเพิ่นเพิ่นเลยบ่ค่อยให้ลงน้ำ
อันนี้หอยเปื่อยด้วยดิ
หอยเน่าเต้
เขา ครับ เขาหิน นี่แหละใต้น้ำเนาะอุปสรรคมันหลายเนาะ ไปไปเอาไปหาเก็บผักกิเลือดก่อน
เคยแกงหอยเต้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาหาเพิ่นอยู่นี่ทีหลัง
เออเคยมายังหายังมาหาเจ้าเฝ้า
เออ
พักอยู่ไสพักอยู่ไส
มาเด้อ
เพิ่นเพิ่นก็มาเพิ่นงมหอยเฮาก็ไปหาผักอีเลือดถามตัว
เอาตัวเอาสั่นก็ได้ตัว
คนละเครื่องทางบ่ได้หาหมอบ่ได้ดังไฟถ่าเด้อ
โอ้ เออ
พอได้แล้วแลงบ่
เออพอได้แล้วเรื่อง
เจ้าคักๆนี่เดี๋ยวอุ้ยเจ้า พากันมาแต่เช้าอะจ้ะ
มาบ่เช้าดอกตีห้า
เอาดีๆ
ตีห้า ตีห้าอีหลีนี่ล่ะบ่ได้ตัวดอก
พากันตากแดดจนหน้าแดง
ง่วยตากแดดคักๆเนาะบ่ได้บ่
คนขาวๆดับเบิดเด้อ
ผู้ขาวๆดำเบิดโอ้ย แต่ย่ายว่าแต่นั่นมันอยู่ในถุงผุนบ่ถือแกมันก็ยังดำดอก
เออ
นะ เมื่อกี้ก็บอกกันอยู่แต่ว่าได้ยินบ่ค่อยว่า
เนี่ยอันนั้นเอาไว้เอาเอาตัวนี้เอาชุดนี้ไป ไปไว้ห้องตะบอย มันสั่นก็นั่น
เอาเอาติดเสว่ะ
อ้าวมาจังไดวะนี่
<laughs> เอา เอามาจากไหนหลงมาเลย เอามันหลงมา โอ้ เอาลงมาเฉย
วันนี้ไง
ปลานิลครับปลานิล
โอ้ร้อยกินเลยว่ะ
ลอยกินสะโพก
เออที่เจ้าว่าเนี่ย ด้วน
มันยัน
เออที่เจ้าว่ามันย้อนมันย้อนปลาติดบกมันย้อนคือ
อันโลนึงนี่ต้องแกะให้มันบ่
มันตัว
มองอยู่มองอยู่พ่อลืม
ปลา
มันไม่ใช่หรอกว่ามัน
มันไม่หอยมันไม่ปลา
เลย
ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเราจะ มา หากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ